เหล่าลูกเสือ ของพีระรา พนมองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์
ขอบคุณด้วยขอบคุณดัง
สมัครสมานโดยมีสามัคคี
ขอบคุณครับ
พวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
เงยหน้าขึ้น ยืดอกขึ้น เออ ครับ หนึ่งจับ เอาเริ่ม เบาๆไม่ใช่เด็ก รีบกินน้ำมา หนึ่งสองสามไป
หัวหน้าหมูครับหมาในครับ
อ่าอ่า
หมาในหมาใน หมาในครับหมาในครับ กระเพาะปลาร้อนๆมาแล้วครับ ไม่ไหวแล้วร้อน โอ้ยหัวลูก อย่าอย่าอย่า ไม่เอา อย่าแกล้ง ไม่เอาเดี๋ยวร่วง
ขาติดขาติดเอาเอาใส่เอาติดขายเอา เอาดิมาดิมาเร็วเร็วเขาเขาเข้าแถวรอแล้วเร็ว เขาเข้าแถวรอแล้วเร็ว
ได้สักที
นี่มันไป อยากชักช้า
เออบอกแล้วอย่าชักช้า เสียวกว่าที่คิดเอายุยลงมา ยุยลงมาเก่งกว่ากูอีกตาเรา เต็งตูเต็งตูไม่ยิ่งใหญ่
โอ้แม่งโคตรสุภาพบุรุษเลยมึงเนี่ย จ่าให้ไปเป็นคู่ไปช่วยกันหนีซะงั้นน่ะ
ถ้าผมทำตัวอย่างให้ดู ถอยนะเขาตีได้นะ
หมูอย่าตกนะ
เอา
ครูไม่
จับผมล่างตกแน่นอน
เอามาจับกันเลยจับ
หน้าอกพังอ่ะ หน้าอกพังอ่ะ
หน้าอกไอ้ตกกลางสระเลยตก
เดี๋ยวสลับกันไปนะ ผู้หญิงคนผู้ชายคนใครตกน้ำรีบขึ้นอยู่นานปิ๊งเกาะนะ ไปรีบไป โดดจับ
เฮ้ยยังไงปิง
เร็ว
เฮ้ยใช่เยี่ยม
กระโดดรัวจับไม่ได้
ฮะสนุกไหม
สนุกครับ
ไอ้หมูนี่หมดยัง หมดแล้วไปหมดแล้วไปถอดเสื้อชูชีพออก เอาไปวางไว้
เฮ้ยแต่ขโมยของเขาได้แล้ว
ไอ้เสื้อเหลืองนี่ลงนาแล้วนะเธอไปเลยไปไกล ไปไปไป
ไปทางไหนดี
เออแล้วมือจับลอกอันนึงมันจะได้ไม่ตีขา
รองเท้า ไอ้เล่นโคลนใน
นั่นแหละขึ้นไปเลย
นั่นขึ้นไปเลยลูกมัน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เจ้า
คานขึ้นมาคานขึ้นมา
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ช่วยเพื่อนด้วย ระวังห่วงยางด้วยนะ
หนูไม่อยากลงนรกเลยอะ เดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นสวรรค์อีกลงนรกขึ้นสวรรค์ เดี๋ยวไป เฮ้ยแฟนไปไวหน่อยดิกำลังไวอยู่ เออทำไมไม่ทำแบบนั้นตั้งแต่แรกวะ
เร็ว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  เร็วเร็วเงยหน้าขึ้นมองกล้องด้วย เงยหน้ามองกล้องเร็ว อ่ะเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น อ่ะเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
หนูมาเล่นลิเกหาทุนศึกษา มีตาบัญชาฝึกสอน วอนท่านที่มาหนูขอพร สิบนิ้ววิงวอนกราบไหว้ ถ้าท่านเมตตาโปรดชี้แจง คืนนี้อยากเห็นแบงค์แดงสักใบ
ไม่ต้องวิ่งลูกค่อยๆไปค่อยๆไป ครับลูกโชคดีเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียน
เบ็ดเบ็ด
คนมันแน่น